ยามลงโชยมาพาดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราเคยรีวิวบ้านซิลวาเนียนไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
เราเล่นกันอย่างสนุกสนานมากเลย วันนี้นะคะ คุณแม่ก็เลยซื้อเฟอร์นิเจอร์มาให้เด็กๆเล่นด้วยกัน นี่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถเล่นกับบ้านหลังแรกของเราได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันน่าเล่นตรงไหนคะพี่ไม้
เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ของเขานะคะ สามารถขยับได้ค่ะ
ว้าว
ใช่แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูใกล้ ๆ กันเลยนะว่าเป็นยังไงนะคะ
นี่นะคะเฟอร์นิเจอร์ของเราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ได้ตัวละครเพิ่มหนึ่งตัวก็คือคุณแม่ค่ะ
ว้าว
ใช่แล้
คุณแม่ของเฟย่าเอง
ว น่ารักมาก ๆ เลยคุณแม่ใส่ชุดสีชมพูฟุ้งฟิ้งมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า อย่างแรกในกล่องมีอะไรบ้างคะพี่ใหม่
อย่างแรกเลยก่อนนะคะ ก็จะเป็นตู้กดน้ำหรือว่าตู้เย็นค่ะ
โอ้ตู้เย็นน่าเล่นมากนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถมีน้ำแข็งกดลงมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะคะ
มีไข่ด้วย
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
อย่างที่สองนะคะจะเป็นก๊อกน้ำค่ะ
เออก๊อกน้ำมีน้ำไหลออกมาด้วย ใช่ค่ะ
ใช่ เป็นก๊อกน้ำ
อันนี้ทุกคนต้องมีในบ้านเพราะมันคือโถส้วม
<laughs> ใช่แล้วค่ะ โถส้วมก็มีน้ำเหมือนกันนะคะทุกคน
ใช่กดคันโยกก็ออกมาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีเตาแก๊สด้วยนะคะ
แก๊สมีเปลวไฟนะคะ
มีเปลวไฟด้วยใช่ไหมอู้อยากเปิดแล้วอะทุกคน
ทะด้วย
ใช่ มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องนี้กันเลย เปิดเลยนะ เปิดเลยนะ คุณแม่เห็นแล้วคุณแม่อยากเล่นมากเลยเนี่ย ตอนเนี้ย
ก็คือเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ว้าวนี่นะคะ เริ่มแกะมาแล้วค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมคะ คุณแม่ขอคุณแม่ก่อนเลยนะ คุณแม่จะได้ไปอยู่กับเฟย่านะคะ
ใช่เฟย่าจะได้มีคนดูแล
เออ
โอ๊ย
ว้าวน่ารักมากเลย นี่คุณแม่สวัสดีค่ะ
ขนด้วย
นี่น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราแกะออกมานะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่เกดจะพาไปดูนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นซิงค์น้ำนะคะนี่
นี่ถ้าเรากดตรงนี้มันก็จะเปิดน้ำน้ำก็จะไหลออกมาเลยนะคะ
ใช่เรางัดขึ้น นี่
นี่ดีมากๆเลยนะคะ สร้างเสริมจินตนาการให้กับเด็กๆอย่างดีเลยนะคะ
ใช
ต่อไป่อันนี้นะคะแม่เกดชอบมากเลยนั่นก็คือตู้เย็นนั่นเองนะคะ ทุกคน
นี่นะคะตู้เย็นตัวนี้นำเสนอมากๆเลยนะคะดู
ใช่
มีลิ้นชักตรงนี้ก็ไว้เก็บของนะคะ
เออ
แล้วก็เปิดมานี่
ว้าว เปิดมาเจออะไรบ้างคะ
เจอเอ่อข้าวนม
นมไข่ แล้วก็มีน้ำแข็งด้วยนะทุกคน
ใช่แล้วเดี๋ยวแม่จาจะกดน้ำแข็งให้ดูนะคะ
เออ เดี๋ยวเราจะให้คนละแก้วนะ
นี่
นี่ ตอนนี้พี่ใหม่ใส่ลงไป
แล้วเรา ดันเข้าไป นี
อ๋อ
่
ดันกับโอ้น้ำแข็งออกมาแล้ว
ดู นี่
นี่นะคะทุกคนน้ำแข็ง โอ้โห พี่เกลลองกดไหมคะ
กดค่ะ
อ่า ลอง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 
กด
อ้าวนี่นะ เดี๋ยวน้ำแข็งจะออกมา ว้าวออกมาแล้ว
จิ๋วมาก
เออน้ำแข็งจิ๋วใช่ไหมลูก โอ้โห คุณแม่กับเฟย่าจะได้กินน้ำแข็งแบบเย็นๆเลย
นี่นะคะ อันนี้ก็สามารถหั่นได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะเกลลี่ลองหั่นให้เพื่อนๆดู โอ้โหหั่นออกมาจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถเก็บไปไว้ที่เดิมได้แบบนี้เลย โอ้โห แล้วส่วนเตานะคะ เขามีเปลวไฟยังไงคะพี่เกลลี่เราต้องเล่นยังไงคะ
จะมีเปลวไฟเป็นแบบนี้ค่ะ
เราจะต้องเปิดใช่ไหมคะ
หมุน
อ๋อหมุนว้าวออกมาแล้วเปลวไฟนะคะ
ก็สามารถปิดเปิด
น่ารักมาก
ปิดเปิดได้
ใช่ส่วนลิ้นชักก็สามารถปิดเปิดได้ทั้งสองแบบเลยใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไมโครเวฟ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นชั้นเก็บของ
อ๋อ เป็นลิ้นชักใช่ไหมคะ เก็บของได
เก็บมีด เก็บตะหลิวเก็บอะไรได้
้ ใช่ โอ้โห ดีมากๆเลยนะนี่ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นโถส้วมชักโครกนั่นเองนะคะ
ชักโครก
นี่มีน้ำไหลออกมาแบบนี้
นี่นะคะถ้าเราใช่ถ้าเราแบบกดตรงนี้มันก็จะมีน้ำนะคะทุกคนนี่
ใช่
ดู
นี่น้ำจะเป็นอย่างนี้เลยนะ ว้าว เหมือนของจริงมากๆคือแบบว่าเซตนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ
เหมือนมาก
ทุกคน
ใช่
ถ้าใครสนใจนะคะ เซตแบบพวกเราแบบนี้นะคะ สามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ Kiss and ขายนะคะ แล้วก็ Shopee Lazada ก็มีนะคะ หรือถ้าเราไปห้างสรรพสินค้าเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปที่แผนกของเล่นได้เลย ร้าน ทอยส์ อาร์อัสนะคะ แล้วก็ซิลวาเนียนมาร์เก็ต2สาขา เกทเวย์เอกมัยและเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ ตามที่อยู่ที่คุณแม่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะ นี่เด็กๆนะคะ ถ้าอยากได้จินตนาการแบบนี้สนุกสนานนะคะ ก็สามารถซื้อซิลวาเนียนแฟมิลี่มาเล่นได้นะคะ มีหลายแบบหลายอย่างมากๆเลยนะ นี่นะคะหลังจากที่เรารีวิวทุกอย่างครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาจัดของให้อยู่ในบ้านนะคะ นี่จะเป็นโต๊ะกับเซตเก่าที่เราได้นะคะ ส่วนที่เราได้มาในวันนี้เฟอร์นิเจอร์เราก็สามารถเอาใส่เข้าไปในบ้านนี้ได้เลยนะคะ เฟย่าเฟย่าลูก เฟย่าอยู่ไหนเนี่ยลูก
ค่ะคุณแม่
วันนี้แม่ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เป็นไข่ออมเล็ตพิซซ่าก็มีจ้ะลูก
ว้าว น่าทานที่สุดเลยค่ะคุณแม่
ปาปาปาไปนั่งกินบนโต๊ะอาหารกันเถอะ
ได้เลยค่ะคุณแม่หนูจะกินให้หมดเลยค่ะ
เฟย่ากินเยอะๆเลยนะลูกนะ เดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ย แม่ไปเอาน้ำมาให้นะลูก
กำลังหิวน้ำพอดีเลยค่ะ
ได้เลยจ้ะลูก วันนี้คุณแม่ซื้อตู้เย็นมาใหม่ น้ำแข็งเย็นชื่นใจแน่นอน นี่เลยได้แล้วน้ำแข็งเย็นชื่นใจ เดี๋ยวแม่เอาไปเสิร์ฟนะลูกอื
เย็นสดชื่นเลยค่ะคุณแม่
ม แม่ได้ยินเสียงกินแบบเนี้ย แม่ละดีใจดีใจ กินข้าวเลยนะลูกนะ
ได้เลยค่ะ คุณแม่ค่ะ หนูอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ
ควันจะอิ่มแหละ นมกล่องนี้หมดเลยอะลูก
หนูหิวนี่คะคุณแม่
ป้าป้าอิ่มแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำเถิด
ลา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  ลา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 เสร็จเรียบร้อยกดชักโครกก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวไปล้างมือก่อนก็แล้วกัน ล้างมือให้สะอาดเลย คุณแม่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีมากจ้ะเฟย่า หนูเนี่ยเรียนรู้เก่งขึ้นเยอะเลยนะลูกนะ
หนูชอบทุกอย่างที่เป็นเฟอร์นิเจอร์นี้ทุกอย่างเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ขึ้นไปนอนชั้นสองก่อนนะลูก ถ้าอยากทำอะไรก็ตามสบายเลยนะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
เฮ้ยง่วงนอนวันนี้ทำอาหารให้เฟย่าเหนื่อยทั้งวัน แม่นอนก่อนก็แล้วกันนะเฟย่า
เฟย่าลูกรักแม่กลับมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้หนูเตรียมไข่เจียวกับขนมมาให้แล้วค่ะ
โอ้ได้เลยจ้า
คุณแม่เชิญกินได้เลยนะคะ
โอเคจ้ะลูกรักมาเอาลูกรักขนมอร่อยมากเลยจ้า
หนูตั้งใจทำฝึดฝีมือเลยนะคะ
โอเคจ้ะลูกรักแม่รักลูกนะตอนนี้แม่ง่วงมากแล้วแม่ขอไปนอนกันนะจ้า
ได้ค่ะ
เออเออเออ Oh my god
มาค่ะ เดี๋ยวเฟย่าจะร้องเพลงกล่อมเองยามลงโชยมาพาด้วยน้องนักคิดถึงนะพันในยังในลังจู
โอ้โห คุณแม่เฟย่าเนี่ยชอบมากๆเลยนะเนี่ย ดูสินอนเลยอะเฟย่าร้องเพลงเก่งมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำละครคุณแม่กับเฟย่าต่อนะให้ให้ทุกคนได้ฟินกันนะคะ เออนะคะ อันนี้ก็เป็นจินตนาการเล็กๆน้อยๆที่พวกเราสร้างสรรค์ละครมาให้ดูกันเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเกลลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย